อย่าฟื้นเลย
จะไหนวะเนี่ย มีของเก่าๆที่ พร้อมเลย
พี่เจนดู พี่เจน
อะไร ใครอะ มาเร็ว หวานคลิปอยู่หวานไม่เห็นพี่นะ
ว้า
เกมใครน่ะ
ใครนะ เราเป็นพวกกันแล้วไม่ต้องกลัวหรอก
ใครเป็นพวกแก
แกไงแกจะไปไหน
ฉันจะ ไปหาของกิน
พี่ขอพี่จะวิ่งใช่ไหม
นี่ฉันกลายเป็นพวกเก็บแก้วเหรอ
ใช่
เป็นไปไม่ได้
พี่หยกก็เดินเขา